ปีนี้นะครับในการตลาดกลุ่มรถสปอร์ตนะครับเราได้นำรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่นะครับสีใหม่ที่นำมาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับเป็นหลักๆด้วยกันถึง 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกอย่างที่ท่านเห็นนี้นะครับก็คือตัว New YAMAHA R15 Connected นะครับที่เป็นสีสันใหม่นะครับมาในคอนเซปต์เดิมคือ Born to be One นะครับตอกย้ำความเป็นที่1นะครับในรถกลุ่มสปอร์ต 155 cc นะครับสีใหม่ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือเป็นสี Aggressive Grey นะครับที่มีความสวยโดดเด่นนะครับไม่ซ้ำแบบใครแน่นอน แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เปิดตัวสีใหม่ในงานนะครับคือ YAMAHA XSR 155 นะครับมาด้วยกันถึง 2 สีนะครับสีแรกเป็นสีฟ้า Wanderlust นะครับแล้วก็สีที่ 2 เป็นสีเทา Matte Metal นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับเราได้นำรถ XSR 155 นะครับทำโปรเจกต์ร่วมกับสำนักแต่งชื่อดังในประเทศอย่าง K-Speed นะครับออกเป็นรถแต่งที่เป็นโปรเจกต์ Yard Build ขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะมีให้ชมในงานนะครับก็ทุกท่านสามารถเข้ามารับชมได้นะครับชุดแต่ง YAMAHA Limited Edition ตัวนี้นะครับเป็น YAMAHA XSR Tracker นะครับ X กับสำนักแต่ง K-Speed Limited Edition มีจำนวนจำกัดแค่ 200 คันเท่านั้น ถ้าท่านได้ติดตามผลงานของ YAMAHA นะครับก็จะเห็นว่าเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเราได้ร่วมกับสำนักแต่งที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับคือสำนักแต่ง Sus Custom นะครับออกเป็นชุดแต่ง Custom Kit เนี่ยโดยแถมให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับสำหรับในปีนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับที่เราทำโปรเจกต์ Yard Build นะครับเป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อเสียงจากที่ ยุโรปนะครับแล้วก็อเมริกานะครับ ปีนี้นะครับประเทศไทยก็จะเริ่มนำโปรเจกต์ Yard Build เข้ามาให้ทุกคนไทยทุกคนได้รู้จักกันนะครับโดยทำโปรเจกต์ร่วมกับ K-Speed นะครับก็จะมีรถที่ตกแต่งโดย K-Speed นะครับโชว์ในงานนะครับนอกจากนั้นก็ยังทำเป็น ชุด Custom Kit นะครับที่ประกอบ ผลิตโดย K-Speed แล้วก็ประกอบโดย K-Speed นะครับเป็นรถ Limited Edition ให้กับทุกท่านเนี่ย ได้เข้ามาเลือกชมแล้วก็ถ้าสนใจนะครับก็เข้ามาชมในงานจองในงานได้นะครับแล้วก็ สามารถไปรับจองที่ผู้จำหน่ายทั่วประเทศได้เช่นกันนะครับ R15M นะครับปีนี้ยังคงเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับแล้วก็สีสันเดิมนะครับก็ยังมีขายอย่างต่อเนื่องไปเช่นเดิมนะครับส่วน MT15 นะครับปีนี้เราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างก็รอติดตามชมนะครับ
สวัสดีครับผม OR6D Carbon Sticker นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่งานมอเตอร์โชว์นะครับครั้งที่ 44 นะครับจัดที่เมืองทองธานีนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผม R15M ของเรานะครับก็ได้มาจัดแสดงโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับบอกเลยว่า มีความพิเศษหลากหลายมากมายหลายอย่างนะครับและจัดเต็มมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันนะครับแรงบันดาลใจในการแต่งนะครับคันนี้เนี่ยเราเรียกว่า M Project นะครับสำหรับรหัส M ที่เราได้มานะครับจะมองข้ามรุ่นพี่ใหญ่อย่าง R1M ไม่ได้เลยนะครับผมและรหัส M ที่ได้มาเนี่ยเราก็เพิ่มความพรีเมียมหรูหราใส่เข้าไปกับตัวรถตัวนี้นะครับโดยการเสริมแต่งชุด part คาร์บอนแท้นะครับมากมายหลากหลายจุดนะครับให้รถเนี่ยดูมีระดับมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ในของแต่งที่เราเลือกใส่เข้าไปนะครับจะคุมโทนกับตัวรถมากที่สุดนะครับเลือกแต่งเป็นสีน้ำเงินซะส่วนใหญ่นะครับบอกเลยว่ารถที่เราแต่งจัดทรงออกมาเนี่ยเรียบหรูและดูดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมความพิเศษของคันนี้นะครับจะมีการตกแต่งในชุดของ part คาร์บอนแท้ทั้งคันนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดปั๊มเบรกนะครับมือคลัตช์นะครับมีการอัปเกรดทั้งระบบนะครับสำหรับปั๊มเบรกเนี่ยเราเลือกใช้เป็นปั๊มเบรกของ Brembo นะครับแล้วก็ชุดด้านหลังนะครับโช้คหลังเนี่ยเราก็เลือกเป็นของ Öhlins นะครับผมชุดกันสะบัดเป็นตัวพิเศษจาก Öhlins เหมือนกันนะครับมือคลัตช์ใช้เป็นของ CRG นะครับมือเบรกเนี่ยใช้เป็นตัวโลโก้แดงนะครับผมปั๊มล่างเป็น4 pot นะครับจานเบรกก็มีการอัปเกรดนะครับในส่วนของล้อยางนะครับเราก็เลือกใช้เป็นตัวท็อปนะครับจาก Pirelli เลยนะครับผมและในส่วนของแต่งต่างๆนะครับเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเกียร์โยงนะครับที่สามารถยกระดับของการขับขี่ได้อีกขั้นหนึ่งนะครับให้การขับขี่เนี่ยมีความสนุกนะครับแล้วก็ smooth ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมสำหรับแรงบันดาลใจในการตกแต่งนะครับบอกเลยว่า OR6D เนี่ยเราเป็นสำนักแต่ง R15 มาอย่างช้านานแล้วนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ขับ R15M นะครับหรือ R15 ตัวโฉมแรกเนี่ยมาก่อนอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็มีความพิเศษนะครับก็คือเราได้ดำเนินต่อนะครับในการเป็นส่วนหนึ่งของการตกแต่ง และเป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับคนที่กำลังเลือกหาหรือมองหาสำหรับรถรุ่นนี้อยู่นะครับทาง OR6D ของเรานะครับก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในแรงบันดาลใจนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้รถ R15 หรือว่า R15M นะครับบอกเลยว่าโฉมนี้นะครับ generation ที่ 4 ที่เขาทำออกมาดูดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมร้าน OR6D Carbon Sticker นะครับเรามีช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับในช่อง TikTok นะครับแล้วก็ทาง YouTube ของเรานะครับสามารถรับชมรีวิวต่างๆ หรือสามารถเลือกดูแนวทางของเราเนี่ยผ่านช่องทางต่างๆ จากที่เราแจ้งมาได้เลยนะครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่ดอนเมืองนะครับสำหรับใครสนใจสามารถแวะเวียนเข้าไปดูตัวจริงของรถคันนี้ได้ที่ OR6D Carbon Sticker เลยนะครับผม
อ๋อคันนี้คอนเซปต์ก็เป็นอยากให้เป็นรถ tracker ครับผม เป็นแนวลุยได้ทุกที่ ขี่ได้ทั้งถนนดำและถนนฝุ่นครับผม detail ก็มี 9 จุดครับผม ก็มีพวก ชิว ครอบหน้ากากบังโคลนหน้า ครอบโช้ค ครอบหม้อน้ำครอบถัง ฝาเป๋า crash bar อกล่าง แล้วก็พวงกุญแจรุ่นพิเศษครับ แล้วก็เราก็ดีไซน์ ให้มันออกมาจนสุดฝีมือครับ เพราะว่าข้อจำกัดของมัน คือการแต่งรถที่ห้ามยุ่งกับตัวรถ เราจึงออกแบบชุดแต่งนี้ขึ้นมาครับผมแรงบันดาลใจมาจากรถ tracker สายลุย adventure ที่ตอนนี้เป็นกระแสกำลังนิยมมากในเมืองไทยและทั่วโลกครับ